สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชม 1 คันนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Toyota Corona นะครับ EXSIOR ปี 2000 เครื่อง 2.0 ตัวท็อป ระบบไฟฟ้า Airbag นะครับ ลองชมดูก่อนนะครับ สวยถูกใจหรือเปล่า คันนี้สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เป็นเครื่อง 2000 รถสวยสะอาดแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับ ก่อนอื่นต้องแจ้งนะครับสำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้านะครับ ผมไม่สามารถการันตีได้ว่ารถคันนี้จะเครื่องดีสมบูรณ์ได้ขนาดไหนนะครับ ชวนชมได้แต่ส่วนภายนอกนะครับ สีสวย สภาพดี ยางดี ส่วนเครื่องยนต์เนี่ยผมไม่สามารถการันตีให้ได้เลยนะครับ 1. เพราะอะไร เพราะว่าผมไม่ใช่คนขับรถ และก็ไม่ใช่คนอยู่หน้ารถนะครับ และถ้าถามว่าคนขายเนี่ยเขาถามว่าเครื่องดีหรือเปล่า เขาก็ต้องบอกว่าดีครับ แต่ผมไม่การันตีให้ใครครับว่าเครื่องดีหรือเปล่า ฉะนั้นการซื้อรถต้องไปทดลองขับครับ มันสำคัญครับ ส่วนนอกเนี่ยผมชวนชมได้หมด แล้วก็ชี้เป้าชี้พิกัด ชี้ประวัติรถได้ แต่สุดท้ายแล้วเครื่องยนต์หรือส่วนอื่นๆของการทำงานรถนะครับ สมาชิกสนใจต้องไปทดลองขับเจรจา ทดลองขับด้วยตัวเองนะครับ ผมไม่บอกเลยว่าคันนี้เครื่องแน่นอึดฟิตทนทานเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะผมไม่ใช่คนขาย และถ้าถามคนขาย คนขายทุกคนก็ต้องบอกว่าเครื่องดี เกียร์ดีสมบูรณ์ครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ต้องชี้แจงแบบนี้นะครับ เพื่อทำความเข้าใจ ผมทำหน้าที่ชี้เป้าครับ ไม่ได้ทำหน้าที่ขายรถ ฉะนั้นพี่น้องสนใจต้องไปเช็คไปตรวจสอบไปทดลองขับครับ อันนี้คือแนวทางในการดูรถช่องนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ ต้องชี้แจงหน่อยนะครับสำหรับคันนี้สวยครับเป็นรถที่ไม่มีชนหนักมาแต่อย่างใดนะครับ สภาพสมบูรณ์สวยครับเป็นเครื่อง 2,000 และก็พร้อมใช้ครับ 79,000 บาทนะครับ เป็นรถเต็นท์แน่นอนนะครับ ถ่ายภาพมามุมแบบนี้สวยๆแบบนี้ ลองชมดูก่อนนะครับ สวยถูกใจใครหารถเน้นสภาพดีๆ ใช้งานได้ ก็ลองชมคันนี้นะครับ รุ่นนี้อึดทนถึกแน่นอนนะครับ เครื่อง 2,000 แรงอยู่แล้วครับ ภายในกว้างมากครับตัวนี้ ถ้าสนใจไปทดลองขับนะครับ รถอยู่หนองจอกนะครับ สภาพด้านนอกถือว่าสวยงามนะครับ ส่วนเครื่องยนต์เนี่ยต้องไปเช็คไปตรวจสอบทดลองขับจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ พาเพื่อนพาช่างไปช่วยตรวจสอบได้ครับผม ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ